ก็คือเกิดจากการที่ เราเลือกกันอยู่หลาย
นอกจากคารมจะเป็นต่อแถมเรื่องรูปหล่อก็ไม่เป็นรองใครแล้วดีเจหนุ่มเสียงนุ่มอั๋นภูวนาถยังมีลีลาการเขียนที่มัดใจคนอ่านได้อยู่หมัดซะด้วยล่ะค่ะโดย pocket Book เล่มที่สองของหนุ่มอั๋นที่ใช้ชื่อคนอย่างเธอต้องเจออย่างอั๋นก็ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆในมุมมองของผู้ชายอารมณ์อ่อนไหวที่รับรองว่าใครได้อ่านเป็นต้องซึ้งแบบไม่ต้องพึ่งกระแสแฉเพื่อเพิ่มยอดขายค่ะ
จริงๆไม่มีไม่ไม่ไม่มีแบบ ไม่มีแฉใครหรือว่าเป็นแบบคนนั้นคนนี้โดยเฉพาะนะฮะแต่ว่าเป็นเป็นรวมๆมากกว่าเป็นเป็นเป็นคนเป็นคนหลากหลายที่เราเจอในชีวิตอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกทุกคนก็ให้ให้อะไรดีๆกับเราอะไรเงี้ย
งานนี้ดีเจร่วมค่ายอย่างในกฤษศรีภูมิเศรษฐ์ที่นอกจากจะมาช่วยเพื่อนซีขายของอีกแรงแล้วก็ยังขอแก้ข่าวเรื่องที่เจ้าตัวแอบปลูกเรือนหอรอเลิกดีจูงมือแฟนสาวรุ่นพี่มาชาวัฒนพานิชเข้าประตูวิวาห์เร็วๆนี้ด้วยล่ะค่ะ
ไม่ไม่มีนะ <laughs> มีแต่บ้านตัวเองไม่มีเรือนหอไม่มีผมคุยกันไว้ก็ประมาณสักสองปีสามปีอะไรเงี้ยถ้าเกิดไม่มีอะไรแบบเปลี่ยนแปลงนะแต่ถ้าเกิดบรรยากาศมันยังเป็นแบบนี้อยู่เนี่ย อีกสามปีถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่มันแต่งไปมันก็นึกออกไหมฮะตอนนี้มันเหมือนแบบทุกคนไม่มีกระจิตกระใจอยากทำอะไรเลยอ่ะ
ชาเคยบอกว่ารอให้น้องกายจบก่อนแล้วค่อยคิดเรื่องแต่งงาน
อืมผมว่ามันมันคงไม่ได้กะเกณฑ์อะไรอย่างนั้นนะฮะว่าเออสิ่งนี้มาถึงแล้วต้องทำอย่างนี้นะ มันคงถึงจังหวะตอนนั้นมากกว่าที่แบบเฮ้ยมันเป็นยังไงความรู้สึกเป็นยังไงสถานการณ์เป็นยังไงค่อยว่ากันเราคงไม่ต้องกะเกณฑ์แล้วว่าโอ้โหเฮ้ย ถึงตรงนี้แล้วนะเฮ้ยต้องทำแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยคงไม่ใช่ความรักมันไม่ใช่เรื่องแบบ จะต้องไปฟิกมันว่ามันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เราก็คิดไว้นะครับเพราะเราคบกันก็ไม่ใช่เล่นๆ
ถึงจะยังไม่มีแผน Nu Wa เร็วๆนี้แต่แค่หนุ่มกฤษเขายืนยันว่ารักจริงหวังแต่งอย่างนี้ก็คงการันตีได้ว่าความรักของทั้งคู่นั้นหวานฉ่ำจนน้ำตาลเรียกพี่เลยล่ะค่ะ